สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Koy Garden นะคะ วันนี้ก้อยจะมาเก็บเมล็ดของผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ เพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์นะคะ ไปเป็นต้นพันธุ์นะคะ ในปีถัดไปนะคะ ค่ะ ไปดูวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักชีฝรั่งกันค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตาม แล้วกดกระดิ่งสีเทาเพื่อดูคลิปใหม่ทุกวันนะคะ
เก็บเมล็ดพันธุ์ของผักชีฝรั่งนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับปลูกนะคะ ของก้อยจะปลูกไว้แล้วปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นดอกค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์เยอะเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่ก้อยปลูกเองเนี่ยนะคะ มันจะงอก เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืองอกเยอะมากเลยค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่คุณภาพดีนะคะ ก็เลยปลูกเองแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ดีที่สุดนะคะ ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยเนี่ย เมล็ดเขาจะอยู่บริเวณปลายนะคะ เนี่ยค่ะ สีน้ำตาล อันนี้คือเมล็ดของผักชีนะคะ ซึ่งผักชีฝรั่งเนี่ย เมล็ดเขาจะเยอะมากๆเลย แล้วถ้าเกิดเราไม่เก็บนะคะ เขาก็จะร่วงนะคะ ลงไปที่พื้นแล้วก็งอกเป็นต้นใหม่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะมีผักชีฝรั่งกินตลอดเนี่ย ก็ให้เก็บดอกของเขาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีเมล็ดของเขาเองตามธรรมชาตินะคะ ค่ะ วิธีการเก็บนะคะ เราก็จะเลือกเมล็ดแก่ของผักชีฝรั่งนะคะ เนี่ยค่ะ พวกสีน้ำตาลแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรทำการตัดนะคะ ตัดออกมาก่อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไว้ในคอนเทนเนอร์นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผึ่งลมนะคะ ให้มันแห้งนะคะ แห้งสนิทเลยค่ะ แล้วถึงจะเก็บไว้ในซองนะคะ แล้วก็เอาไว้ปลูกปีหน้าได้ค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะเก็บเมล็ดของผักชีฝรั่งนะคะ โดยเมล็ดที่แก่จัดๆสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ มันจะถ้าเราไปโดนนิดนึงมันก็จะร่วงแล้วค่ะ เราก็จะใช้มือนะคะ ดึงนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ลงไปในภาชนะนะคะ เพราะว่าวิธีนี้นะคะ ใช้มือเนี่ยมันจะทำให้ร่วงน้อยกว่านะคะ ส่วนกรรไกรเนี่ยจะใช้สำหรับดอกที่ยังเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ ยังเป็นสีน้ำตาลไม่เข้มนะคะ น้ำตาล น้ำตาลจางๆ เราจะใช้กรรไกรนะคะ จะดีกว่า ส่วนน้ำตาลจัดๆอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนไม้เลยค่ะ มันจะร่วงนะคะ เราต้องใช้มือลูดเอาค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นต้นเล็กๆนะคะ นี่ก็คือต้นอ่อนของผักชีฝรั่งค่ะ เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เกิดจากเมล็ดของ เนี่ยค่ะ เมล็ดของผักชีฝรั่งที่มันแก่แล้ว แล้วก็ร่วงลงไปนะคะ แล้วก็อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีเต็มเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะเนี่ย เริ่มมีใบจริงแล้วค่ะ เพราะว่าความชื้นเหมาะสมนะคะ แล้วก็เมล็ดของเขาก็ร่วงลงไป อย่างที่ก้อยบอกนะคะ ว่าเมล็ดที่อ่าเป็นดอกผักชีฝรั่งที่เราปลูกเองเนี่ย มันจะมีความงอกที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คืองอกเยอะมากๆเลย หล่นไปตรงไหนมันก็ขึ้นหมดเลยค่ะ หล่นไปที่พื้นที่ไหนก็ขึ้นนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ผักชีฝรั่งด้วยเมล็ดนะคะ ค่ะ อันนี้ก้อยเก็บได้แป๊บเดียวนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ก็ได้เยอะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวก้อยจะเก็บอีกนะคะ แล้วก็เก็บทุกวันนะคะ เพราะว่าเมล็ดของเขาไม่ได้สุกทีเดียวพร้อมกันนะคะ เขาจะสุกไล่ๆกัน อย่างเช่น อ่า เมล็ดที่อยู่โคนก็จะสุกก่อนนะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงปลายนะคะ มันก็จะสุกทยอยสุกนะคะ ทยอยแก่ค่ะ เราก็จะเก็บมาเรื่อยๆนะคะ เก็บแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะมีเมล็ดของผักชีฝรั่งเอาไว้ปลูกนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เมล็ดดำๆเล็กๆนี่คือเมล็ดของเขานะคะ ค่ะ สำหรับการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักชีฝรั่งนะคะ ก้อยก็พาเพื่อนๆมาดูเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Up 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 Up.